พอจเจริญทุกจเจริญพรหังยิงฤิสยเนาะคนฮักด้าเบ้าจาบม่วนก็เจ็บน้ำตาให้เจ็บกเกืียใจกินน้ำตาให้เมื่อบ้านอาพ่อหาแม่เนาะอันนี้ก็ฝากไปหังยิงิาะสายเนาะมีแสแงฮาความฮักเก็บน้าเรื่องความฮักเขากระป้จองไปสแสดบงมันเป็นทุกข์ให้เรื่องจะมาภาพได้น้ำที่ครูเนะาะเมื่อก้าวเป็นกระเจี๊ยนใจจะไปสะแสดบงฮามันเป็นทุกข์แกเฮาเนาะ หล่ยจำอะเก่าแทนอะไรทั้งนา้ทั้งฝั่งองกันเลยบ่ได้เจ็บเจ็บอังชีมีผู้ใดใจเจ็บชีใจชี้ออยังมีเจ้าเมื่อก้อนเดินทางต้องสิ้นสุดคนที่เจ็บที่สุดบ่แม่นคนที่หมดหักแต่คนที่ยังหักจากหักเราคนที่สอนให้หูจักซึ่งคำว่าหักมักจะเป็นคนคนเดียวกัน คนที่สอนในอุ้งูุ้งซึ่งเึ่งถึงความเจ็บปวดเจ้าอาจจะมีค่าพอให้จดจำแต่พอได้มีความสำคัญถึงขนาดจองกลับไปหาบ่ต้องขอโทษบ่ต้องขอโทษในวันที่จะเลือกลาเพราะมันบ่ได้ทำให้น้ำตาอู้กูว่าคอยเลิก ลุงไหลเฮาเลิกกันเถอะคำพูดเพียงบอ่ออีกคำคำพูดบ่ที่ห้าคำจะทำให้มันเจ็บปวดอรมานหลายทำใจให้ยอมรับดีกว่ามานั่งนับนับ,นบวันจากลาเนาะสิ่งที่เฮาจำไว้ได้ดที่สุดคือ ิ่งที่เฮาอยากลืมมากคือทุดๆใดอันจริงที่บดีบูรงามมันดีกว่านะเจ้าเงียบหายไปผู้ทางหูวว่าเจ้าหมดใจจะทำอันใดลงไปจิดจึงจะเจ้าเท่านั้นความเจ็บปวดในวันนี้เฮาอาจจะรู้สึกว่ามันเจ็บที่สุดในโลกแต่เมื่อเฮายอมได ยอมให้เวลาทำหน้าที่ของมันเอาจะหูซึกมันก็แค่นั่นเองมดหักก็บอกบอกลาโบแม่นข้างขาทั้งที่เจ้าอยากจะไปเจ็บปะที่ทำให้แค่มองคนคนคนนั้นเองโคจ็บโเจ็บ,บ,อจบดอก เห็นเขามีความทุกข์เฮาก็ดีใจบางครั้งยิ่งหาบางครัง้งยิ่งเฮาใกล้คิดเขาหลายเท่าใดเขาก็กลับไปยิ่งไกลห่างออกไปเรื่อยเท่านั้นคนบอแม่จะหายใจเขา้าใกล้คิดเขาก็ยังว่าสำคัญ เกิว่าคนบ่แม่นเนาะแจ่หายใจไกลๆก็ยังเขายังไวงซะลำขาดไ้เนาะเขายังว่าลำขาดไ้เนาะยังแอบฮักบ่ได้ให้เขาหุ้ทั้งยังที่ฮูวว่าเขาบ่ฮหักบ่ได้กลัวที่จะมีฮักใหม่แต่กวัว จะเสียใจเมื่อที่ผ่านมาบ่ได้กลัวที่จะเชียน้ำตาแต่กลัวจะมาฆ่าคนหลายใจไอ้อดีตนี่มันเป็นเป็นผูใดแม่งเรื่องให้ค่อยได้ทุกวันถ้าเฮาโถหาเขาก็มีแจจะทำ hay hầu chịp Chê thang tha, hầu coi như nhàm hầu xa nạ truyền Ngay đây Giang mạc Giang lại hầu có kê kịp truyền Mốt hèn cò vò Bò mươi thầu một châu khói khói chạy Châu mung Khoai khâu chạy Châu nhung lại để e, khoai khâu chạy e, Châu bò mươi bê la คอยก็เข้าใจเจ้าลืมเขาบ่ได้คอยก็เข้าใจถ้าวันหนึ่งคอยหมดหักเจ้าเจ้าคงเข้าใจถ้าบ่เคยคิดจะยุดกับผู้ใดก็ก็ขอให้คิดยุดี่ตัวเองเพราะว่าตกวันหนึ่งจะหูเอง ว่าตัวเองควรจะยุติอผู้ใด้ <c oughs> บางคนว่าได้รอเพราะอยากรอแต่ที่รอก็เพราะบุบบอสมาลืมได้เมื่อก่อนท่าขนนเดินจูงมือเขาของเขาของช่วยชือ กว่าเอาจะล้มเอาเอาไว้ชือเอากว่าเอาจะล้มเดี๋ยวนี้ยกมือขึ้นสนบโอมเพียงขอให้หมันลม้มรถเหมืนเหยียบคอ